ครูไม่ใหญ่เห็นด้วยนะ กับลุงจำลอง ศรีเมืองแม็กไซไซเนี่ย ที่ท่านไม่เห็นด้วยที่จะให้ เอาน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วครูไม่ใหญ่ก็ยืนยันเช่นนี้เลยมาตลอด อย่าว่าตลาดหลักทรัพย์เลยทุกตลาด ก็ไม่อยากให้เข้า ตลาดล่าง ตลาดหลักทรัพย์ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือที่ไหน ดีสุดคือเลิกผลิตปิดโรงงาน แล้วก็แปรรูปเป็นอย่างอื่นทำสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ แก่เพื่อนมนุษย์ ไม่ทำลายชีวิตและทรัพย์สินของเพื่อนมนุษย์ ไม่ทำลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ หรือความเป็นมนุษย์ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เห็นด้วยเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคงจะต้อง ทำหน้าที่กัลยาณมิตรกันต่อไป และอีกประการหนึ่งครูไม่ใหญ่ว่า น้ำเมาเนี่ยไม่ได้ เป็นประโยชน์ต่อใครเลยในโลก แม้จะออกกฎมาว่า ตั้งอายุ21 ปีจึงซื้อได้ ก็แปลว่าผู้ใหญ่ดื่มได้เด็กดื่มไม่ได้ แปลว่าผู้ใหญ่ก็จะเป็นต้นบาป ให้เด็กดู แปลก แทนที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีให้ลูกหลานดู ก็จะไปดื่มน้ำเมาให้ดูเนี่ยมัน ไม่ถูกหลักวิชาเนี่ย มันไม่ใช่อายุ21มาซื้อได้อายุ21ก็ไปซื้อแล้วก็ให้ไอ้อายุต่ำกว่า21ดื่ม เท่ากับอายุ21ดื่มเกินกว่าอายุ21ดื่ม ออกมามันก็ไม่เกิดประโยชน์ มีเพียงประการเดียวเลิกผลิตปิดโรงงานไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลุงจำลองมาบอก ห้ามเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเพราะว่าผิดกฎหมาย ทำให้เกิดปัญหาสังคมไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จริงๆแล้วเนี่ย ท่านพูดผ่อนด้วยซ้ำไป คล้ายๆรักษาน้ำใจเอาไว้ ท่านอยากจะพูดแบบที่ครูผู้ใหญ่พูดเมื่อกี้เนี่ยเลิกผลิตปิดโรงงานไปเลย เพราะมันไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ว่าถ้าคนเมาแต่แล้วพอดื่มน้ำเมาเนี่ยมันก็ไปเปลี่ยนระบบ ภายใน ร่างกายเราตั้งแต่ระบบความคิดคำพูดและการกระทำเพี้ยนไปหมดเลย แล้วก็จะทำให้ ทำความผิดข้อที่หนึ่งได้ฆ่าได้ง่ายจะฆ่าคนหรือฆ่าสัตว์ต่างๆลักทรัพย์คดโกง ขโมยคอร์รัปชัน อะไรต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้ได้ทรัพย์มาในทางที่ไม่ชอบ หรือประพฤติผิด ทางเพศอะไรเนี่ย พูดปด คำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด สารพัดเลย นี่ท่านพูดถูกหลักวิชาถูกคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยทำเมาแล้วแล้วก็มันจะไปทำอย่างอื่นได้ทั้งหมด ซึ่งก็แปลว่าก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นกับสังคม ความหายนะก็จะเกิดขึ้นกับชีวิต หลายๆชีวิตรวมกันก็เป็นประเทศชาติแล้วประเทศชาติก็จะล่มจม แล้วก็จะเป็นแบบอย่างไปทั่วโลก นึกว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกต้อง มันควรจะมีสักประเทศหนึ่งที่ยืนยันว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วก็ขยายสิ่งดีๆนี้ไปทั่วโลกมันจะถูกหลักวิชาแล้วคุณผู้ใหญ่ชื่นชมลุงจำลองมากเลย ชื่นชมท่านมากจริงๆนะ ว่าท่าน เป็นคนเก่งและดีของฉันจริงๆจ้ะ
เธอเป็นคนดีของฉัน เธอเป็นคนเก่งของฉันไม่ใช่ใคร จากนี้และเรื่อยไป เธอเป็นตัวจริงของฉัน เธอเป็นคนโปรดของฉันตลอดไป ให้รู้และเข้าใจ เธอเป็นคนดีของฉัน เธอเป็นคนเก่งของฉันไม่ใช่ใคร จากนี้และเรื่อยไป เธอเป็นตัวจริงของฉัน เธอเป็นคนโปรดของฉันตลอดไป